ม่วงหลังบ้านลูกสาวนะคะ ซึ่งย่านเนี้ยคนที่มีมะม่วงเนี่ย มันมีน้อยมากเลยอ่ะฝรั่งไม่ค่อยชาวออสเตรเลียกว่า อย่าพูดว่าฝรั่งเลยนะ ก็ไม่ค่อยกินมะม่วงกันเท่าไหร่นะคะ หายากมากเมื่อคืนนี้เช้าตรู่เกิดพายุ มะม่วงก็หล่นลงมา สามสี่ ลูกค่ะ ป้าเสียดายแล้วก็อยากกินอาหารแบบไทยๆด้วยอ่ะ ก็เลยเอามาสับ เนี่ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็มาใส่น้ำปลานะคะ หัวหอมก็ไม่มีอ่ะ มีแต่หอมใหญ่ ก็ตัดสินใจว่าไม่ใส่ แต่ปัญหาก็คือไปซื้อน้ำปลามาขวดหนึ่งค่ะ น้ำปลาตาปลาหมึกอ่ะ มันหอมหอม แต่มันมีปัญหากับคนต่างชาติในบ้านนะ ป้าก็เลยตัดสินใจมานั่งปิกนิก พูดให้เก๋นะ ใต้ต้นข้างๆต้นมะม่วง แล้วก็มีอีกาตัวหนึ่งอ่ะ มาร้องทำท่าเหมือนเย้ยหยันว่าเธออยู่ต่างประเทศมานั่งกินตรงนี้เหรอ แต่มันเป็นความสุขของฉันนะเธอไม่เกี่ยวนะ เนี่ยต้มไข่ค่ะ ต้มไข่นับจากน้ำเดือดอ่ะ ตั้งเวลาใน Google เจ็ดนาทีนะคะ ออกมาแล้วพอดีพอดี ตอนนี้กินให้มีความสุขเลยล่ะ ถ้าจะกินในบ้านนะ ต้องปิดแอร์ทั้งหลังอ่ะ เพราะน้ำปลานี่กลิ่นมันดีจริงๆเลยอ่ะ ป้าก็ตัดสินใจไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนนะ มานั่งปิกนิกตรงนี้ดีที่สุดค่ะ ค่ะหน้าตาของไข่เจ็ดนาทีนะ ถ้าจะกินให้ดิบกว่านี้นิดนึงก็หกนาทีอ่ะ แต่ป้าคิดว่าแค่นี้ดีที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกาหลังบ้าน ร้องทักทายอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวสวย ชีวิตที่อยู่ง่ายกินง่ายอ่ะ อย่าคิดเยอะ ทำอะไรที่เราสะดวกเราสบายใจทำไปเลยค่ะ มานั่งปิกนิกอยู่ข้างตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ที่เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย เขายังอยู่บ้านหลังเดิม มันมีขนาดเล็ก เขาก็สั่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ มาตั้งไว้หลังบ้าน แต่วันนี้เขาทุบบ้านขนาดเล็กออกไปแล้ว แล้วก็สร้างบ้านขนาดใหญ่ ยังไม่เสร็จค่ะ ป้าก็มาอีกรอบหนึ่งนะ ชีวิตก็มีความสุขดีอะ สุขที่สุดคือได้เจอลูกหลานค่ะ ป้าก็จะมาออสเตรเลียปีหนึ่งครั้งหนึ่งมั่ง สองครั้งหนึ่งมั่ง แล้วแต่โอกาส ความสุขอยู่ที่ใจค่ะ คิดให้มีความสุขก็มีความสุขนะ อย่าไปคิดเยอะ ชีวิตคนเรามันสั้นน่ะ เรามาเยี่ยมโลกนี้ชั่วคราวแล้วไปไหนก็ไม่รู้อะ ป้าคิดดีคิดชอบ คิดให้ตัวเองมีความสุขไม่เบียดเบียนใคร แล้วคำพูดจากใครอ่ะก็ไม่สามารถทำให้ป้ามีความทุกข์ได้อะ คนอื่นนะเหรอจะมาเป็น ผู้บัญชาการทางความคิดของป้าได้นะคะ ป้ามีความสุขของป้าก็แล้วกัน